และคลิปนี้นะคะผมปอก็จะมาบอกทริคดีๆเกี่ยวกับการเติมน้ำมันนะคะผมนั่นก็คือ 5 ข้อห้ามนะคะผมที่พยายามห้ามทำเด็ดขาดเลยในระหว่างที่เติมน้ำมันนะคะผมจะเป็นอะไรกันบ้างนั้น เราไปฟังกันเลย ข้อ1นะครับผมห้ามสูบบุหรี่นะครับในเวลาที่เรากำลังเติมน้ำมัน เพราะว่าประกายไฟของบุหรี่นะครับผมจะไปทำปฏิกิริยากับตัวน้ำมันนะครับผมกับตัวไอน้ำมันอาจจะทำให้เกิดประกายไฟได้ ควรสูบและดับในบริเวณที่ให้สูบเท่านั้นไม่สูบในตอนที่เรากำลังเติมน้ำมันหรือใกล้ๆหัวจ่ายนะครับ 2. ใช้โทรศัพท์ สัญญาณโทรศัพท์อาจจะทำปฏิกิริยากับน้ำมัน ควรวางสายก่อนเติมน้ำมัน หรือถ้ามีสายเข้าก็ไม่ควรรับเด็ดขาด ควรดับเครื่องยนต์ เพราะในสภาพอากาศที่ร้อนระอุกับแรงดันในถังที่พอไอระเหยของน้ำมันออกมา อาจทำให้เกิดไฟลุกได้ ข้อ 4 นะครับผม เติมน้ำมันใส่วัสดุพลาสติก เพราะว่าวัสดุพลาสติกเนี่ยอาจจะเป็นชนวนนะครับผมที่ทำให้เกิดไฟฟ้าสถิตได้นั่นเอง ข้อ 5 นะครับผมควรระวังวัสดุนะครับผมหรือสิ่งต่างๆที่มีไฟฟ้าสถิต ตัวไฟฟ้าสถิตนะครับผมอาจเกิดขึ้นได้กับพวกเสื้อผ้าหรือกระเป๋านะครับผมแล้วก็สามารถเกิดขึ้นได้ง่ายมากๆเลย ต้องควรระวังไว้ด้วยนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับทริคเกี่ยวกับการเติมน้ำมันรถนะครับผมว่าเวลาเติมน้ำมันรถควรจะปฏิบัติยังไงถึงจะถูกต้องแล้วก็ปลอดภัยกับตัวเองนะครับแล้วถ้าสนใจนะครับผมที่จะออกรถมือสองสภาพดีราคาถูกสบายกระเป๋านะ ติดต่อได้ที่ประเสริฐผลยูสคาร์นะครับผมหรือประเสริฐผลรุ่งเรืองทุกสาขาเลย หรือโทร 0902891666 นะครับหรือช่องทางการติดต่อที่ขึ้นให้ข้างล่างนี้ได้เลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ